โอ้ตกอะไรวะเนี่ย ใกล้แบบนี้ใหญ่ใหญ่ไหม <laughs> แล้วถ่ายรูปแล้วถ่ายอย่างเงี้ย โอเคส่งงานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ก็ไม่แฮวนะก็คิดว่ายากอยู่พอสมควรนะครับ ที่นี่ก็ รอต้องใช้ความอดทนสูงนะครับ บ่อมันกว้างมากไงมันไม่ได้ตกง่าย โอเคเทสกล้องนะครับ อุ้ย กินพอดีเลย โอ้ ตกอะไรวะ อีกเดียวอีกหน่อยอีกนิดอีกหน่อยอีกหน่อย ตึกทีนึงนิดเดียว อุ้ย เฮ้ย นี่นะครับ มีพี่น้องเราในเพจนะครับส่งแผนที่มาให้ผมนะ แล้วก็ไม่ได้ส่งแบบปักหมุดนะส่งแบบเขียนมาให้เลยนะครับ ยังไงขอบคุณมากเลยนะแต่บอกว่าปักไม่เป็นแต่ก็วาดเป็นแผนที่มาให้เลยนะครับผมก็เลย ออกเดินทางไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับประมาณเดือนกว่าแล้วคือไปดูมาแล้วแต่ผมยังไม่ได้ไปตกสักทีไงผมผ่านไปผมก็เลยแวะไปหาไปดูว่าเป็นยังไงนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับที่ส่ง เป็นแผนที่แบบนี้มาให้ซึ่งผมก็ไม่เจอแผนที่แบบนี้มานานแล้วนะ ก็ชอบพอสมควรเดี๋ยว ผมจะไป ตกนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะตกได้หรือเปล่านะคือผมไปดูมาแล้วซึ่ง ตาข่ายเยอะมากนะครับมีทั้งโฟมมีทั้งตาข่ายซึ่งก็
ข้างหน้าจะมีตะข่าย
ไม่ แปลกนะไม่ผิดไม่แปลกนะครับเพราะว่ามันเป็นหมายฟรีไงไม่มีใครห้ามทำอะไรซึ่งทุกคนก็สามารถมาหา อาหารได้นะครับ ผมแค่จะดูว่า มันจะมีที่นั่งไหมที่ลงไหมนะครับแล้วก็ มีคนจับดักอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้ามีอยู่เราก็อาจจะไม่ได้นั่งตรงนั้นนะครับ เข้ายากไหมอะไรแบบเนี้ยวันนั้นไปดูแล้วเข้ายากพอสมควรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหน้าหมายผมขอดูละเอียดอีกทีนะครับวันนั้นก็ดูคร่าวๆเฉยๆถ้ามันไม่มีก็เดี๋ยวค่อยวนไปหาหมายอื่นต่อพูดไว้เผื่อนะครับเผื่อว่าจะเปลี่ยนหมายนะครับ
ดูว่า ครับ
ไปคุยกันหน้าหมายนะครับ ข้างในก็จะเป็น นี่นะ ตอนนี้ผมอยู่กลางๆบ่อนะครับก็เป็นบ่อยาวไปถึงนู่นเลยนะ เราเข้ามาจากทางนู้นนะครับ นู้นนะครับ คือเป็นที่ที่ส่วนบุคคลแน่นอนนะครับ แล้วก็ มีรั้วมีอะไรแบบเนี้ยแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เข้าไม่ได้ เข้าได้เฉพาะฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมขอไปตกที่มันสบายใจกว่านี้หน่อยดีกว่านะครับ อีกเรื่องนึงอะขยะเยอะมากเลย ผมกลัวว่าเดี๋ยว พอทำคลิปแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นนะครับ เดี๋ยวไปหมายข้างหน้า จะมีบ่อตกปลาอยู่ ซึ่งไม่รู้ธรรมชาติหรือเปล่า เดี๋ยวไปถึงแล้วไปถามเขาดู จากนี้ไม่ไกลนะครับ ถ้าธรรมชาติผมจะตก ถ้าไม่ธรรมชาติเดี๋ยว เราไป หาคลองหรือว่าหาอีกหมายหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้ผมไม่รีบละ ว่างทั้งวัน เดี๋ยวเนี่ย วันนี้วันพฤหัสนะ คนเยอะ ตรงนี้คนเยอะ แต่ขยะเยอะเกิน กลัวจะเป็นประเด็นอ่ะ เดี๋ยวไป ข้างหน้านะครับไป ก็คือระหว่างที่ผมเดินทางเนี่ยนะครับ จะไปที่แถวสามโคกอีกที่หนึ่งนั่นแหละ ไปแล้วบอกเขาไม่ได้เปิดนะครับ ผมไม่ได้ถ่าย แต่ก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามีพี่น้องในเพจนะครับ คอมเมนต์มาบอกว่า ลุงเพี้ยนแกเนี่ย ที่บ่อลุงเพี้ยนเนี่ยนะครับ ลุงแก ทำถนนนะครับ รอบบ่อเลย เนี่ยเข้ามานะ ถนนดีหมดเลยนะครับ วนไปถึงนู่นเลยนะครับ โอ้นู่นนู่นนู่น จุดที่ผมอยากลงที่สุดนะครับ ไม่ใช่จุดนี้นะ แต่จุดนี้ก็ดีนะ แต่ผมอยากลงโน่นนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวว่าจะวนไปดู แต่ว่าผมอยากจะวนไปข้างหลังก่อนนะครับ เราวนไปข้างหลังสุดนู้น จุดนี้นะครับ แล้วก็จุด โน้นที่เป็นเกาะเป็นเกาะอย่างเงี้ยนะครับแหลมๆพวกนี้ น่าตกน่าตก เดี๋ยวขอวนรถหน่อยนะครับ ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วล่ะ เราดูแดดนะ เราใกล้เที่ยงแล้วงั้นก็หาปลาช่วงบ่ายเลยกัน วนสักประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมง กว่าจะตกคิดว่าน่าจะประมาณบ่ายโมง เพราะว่าจะไปดูแล้วก็ไปดู อ่ะไป เมื่อกี้ถามลุงว่าแกบอกไม่แน่ใจ คนทำเขาไม่รู้ทำถึงไหนอะนะครับ ไปวนดูเอาเอง โอเคนะครับ สบายใจแล้ว ก็ที่ตรงนี้ ก็มีเจ้าของ ที่กว้างบรรยากาศดีนะครับ ท้ายบ่อยังไม่เคยค้นหา มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง ก็พี่น้องในเพจคอมเมนต์มาบอกว่ามีปลานิลเข้านะ ก็ไม่รู้ว่าตรงไหน บอกว่าท้ายบ่อก็นี่ก็ท้ายบ่อสุดแล้วนะครับ ไปผสมเหยื่อลุยเลย ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะครับ ใช้เวลาหา หมาย ครึ่งวัน ตกไปถึง 4-5 โมงเย็นแน่นอนวันนี้นะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะ น้ำลึกประมาณ3เมตรเลยนะครับตก4เมตร5ทุ่นปลานิลนะครับ เดี๋ยวอ่อยก่อน หมายที่1โอเคนะครับดูแล้วน่าจะเป็นงานยากพอสมควรนะครับ ไม่รู้จะแฮลเปล่า ไม่ค่อยมีความมั่นใจเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มาก็ไม่ได้กินจัดสักรอบนะครับก็เจอตัวสวายเลยที่มานะ ไป เดี๋ยวไปซูมทุ่นกันนะครับโอเคเทสกล้องนะครับ อุ้ย กินพอดีเลยอุ้ย โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ เทสกล้อง โอ้ปลานิลปลานิล โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ เทสกล้อง โอ้ปลานิลปลานิลปลานิล เข้ามาดิ โอ้โหโชคดีจังเลย สวย ใครทำได้บอกไม่รู้อ่ะกล้องโกโปร โอ้นี่ เกี่ยวมานะ นี่นะครับ สวยมาก กำลังเทสกล้องซูมอยู่เลยอ่ะ เจ้า นี่นะครับ กำลังเทสกล้องพอดีเลยแต่ว่าเงียบมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว นะครับปลานิลประมาณ6 ขีดได้นะ6-7 ขีด ใสสวยใสสวยแรงดีนะครับ แต่ว่าเกี่ยวโดนไงมีเกี่ยวโดนนะ อ่ะลงกระชังกัน โอ้กินแล้วกินแล้ว เดี๋ยวมันกินแล้วนะ เนาะเนี่ยกัน โอ้ย เบาเบามากเบามาก สองครั้งสองครั้ง ยกสองครั้ง รอจังหวะตอกนะครับ โอ้ย นิดเดียวนิดเดียวเอาเลย เอาไหมเอาไหม หนึ่งครั้ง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  ครั้งที่สอง เหมือนจะเป็นครั้งที่สาม เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ครั้งที่สี่ จ้องจนตาลายหมดแล้ว เฮ้ยอีกเดียวอีกเดียวอีกนิดอีกหน่อยอีกหน่อย ตึกทีนึงนิดเดียว อุ้ย เฮ้ย ปล่อยก่อนนะครับปล่อยก่อนนะครับแป๊บนึง จริงเหมือนอยากพูดนะแต่ว่าการมันน้อยไงตื่นเต้น โอ้โหไม้นี้คอยโดนคอยโดน 5-6 รอบแล้ว เบาหน่อยนะเบา เสียดายเมื่อกี้อะ ขอยกก่อนนะครับ เฮ้ยไม่ยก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  เดี๋ยวขอยกก่อนนะครับ อ๋อเหยื่อน่าจะเหลือแค่นิดเดียว ว่าเบานะ ดูว่าเหยื่อเนี่ยเหลือนิดเดียว เนี่ยเหลือนิดเดียว นิดเดียว เอาไม่เอาไม่เอาไม่ ทางไลน์มีครับ เบอร์นี้เลยครับ ใช่ครับ สบายดี <laughs> สบายดีครับสบายดีครับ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 อ๋อก็ว่าอยู่ เสียงคุ้นๆ สบายดีครับพี่สบายดีครับ โทรศัพท์มาพอดีดูคีบนะมีคีบปลานิลมาด้วยนะครับ นี่เป็นตัวปลานิลกินเปล่าไม่รู้ปลานิลอยู่ข้างๆนะ ดู ไปดู มี เกล็ดปลานิลมาด้วยนะครับ ตะกรับมาตัวหนึ่งเกล็ดปลานิลมาด้วยนะโอ้เสียดายเสียดายปลานิล เมื่อกี้ที่เราได้เกล็ดมาเนี่ยนะครับได้เกล็ดปลานิลปลานิลตัวนั้นอาจจะ ตกใจว่ายหนีแล้วทำให้ปลานิลตัวอื่นอาจจะตกใจนะครับ เรามีตะกรับมากินอยู่นะยังมีอาการตะกรับอยู่ ก็ตกไปเรื่อยนะครับหวังว่าปลานิลมันจะเข้ามาอีก โดน ตะกรับแน่นอนนี่ไงว่าแล้ว โอเค กลับ นานๆกว่าจะมาทีเจ้าตะกรับ ปลานิลยังไม่มาเลยตั้งแต่เมื่อกี้ ลงมาชัง ใจร้อน โอ้ยไม้นี่ โอ้ ตัวเล็กนิดเดียว ลากทุ่นจมไปเลยถ่ายทุ่นไม่ทันกำลังจะถ่ายทุ่นนะครับ ตะกับ ใช้งาม เอา ยังอยู่ เกี่ยวคางเกี่ยวคางโอ้โหกินยากมากกินยากมากดูดิ นี่นะ โอเคขอไปถ่ายรูปก่อนนะครับ นี่ โอเคส่งงานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ก็ไม่แฮวนะก็คิดว่ายากอยู่พอสมควรนะครับ ที่นี่ก็ รอต้องใช้ความอดทนสูงนะครับ บ่อมันกว้างมากไงมันไม่ได้ตกง่าย ให้มันดิ้นหน่อยนะ เอาไว้ประกอบไตเติ้ลไงครับ ก็นิลไซส์นางฟ้า2ตัวนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็เป็นตะกับหมดเลย เดี๋ยวให้ดูแล้วเดี๋ยวจะไปทำหน้าปก นี่ นางฟ้า2ตัว เนื้อหวานแน่นะครับที่นี่เพราะว่าน้ำมันดีนะ ใกล้แบบนี้ใหญ่ใหญ่ไหม <laughs> แล้วถ่ายรูปแล้วถ่ายอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ